ภายใต้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรการระเบิดจากข้างในโดยต่อยอดและขยายผลสู่ความมั่นคงทางอาหาร และน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร กรมการพัฒนาชุมชนเสริมสร้างผู้นำชุมชนให้มีความรู้ด้านการบริหารจัดการชุมชนด้วยกิจกรรมการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนที่สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งสืบสานรักษาต่อยอดการพัฒนาประเทศรวมถึงการพัฒนาพื้นที่และออกแบบงานให้เข้ากับภูมิสังคม ทุนทางสังคม และบริบทของชุมชน เพื่อเกิดการพึ่งพาตนเอง มีภูมิคุ้มกัน และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า กรมการพัฒนาชุมชนให้ความสำคัญในการเสริมสร้างผู้นำชุมชน โดยมุ่งพัฒนาศักยภาพ ยกระดับขีดความสามารถของผู้นำชุมชน เพื่อสร้างกลไกในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในทุกระดับ เป็นกำลังหลักในการคิด ทำ นำ เปลี่ยน สร้างพลังชุมชน ใช้พลังชุมชนในการพัฒนาชุมชน ผ่านโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ภายใต้คติพจน์ที่ว่า 1 หมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางอาหาร บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินงานตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยการสนับสนุนให้ผู้นำชุมชนร่วมกับประชาชน ภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โดยยึดหลักการพัฒนาบวร บรม ครบ ใช้พลังชุมชน ในการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนด้วยกระบวนงาน 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง นายไมตรีไตรติลนันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นแบบอย่างในการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร และเชิญชวนให้หัวหน้าส่วนราชการทุกระดับปลูกผักในครัวเรือนเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน
จังหวัดฉะเชิงเทรา มีนโยบาย ทำอย่างไรให้ชุมชนเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน เรามีกลไกในการขับเคลื่อนโดยเราจะสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรครับ 1 เป็นต้นแบบให้ชาวบ้านมาดู 2 ผลผลิตที่ได้ผมแบ่งปัน ให้กับชาวบ้านหรือคนเพื่อนบ้านข้างเคียง 3 ผมประหยัดรายจ่าย ผมลดรายจ่าย และสุดท้ายครับสิ่งสำคัญสุด ผมต้องเป็นต้นแบบต้องทำก่อน แล้วก็ต้องให้ประสบผลสำเร็จด้วย ผมถึงจะขยายผลไปยังชาวบ้านครับ
2. ผู้นำต้องทำก่อน รณรงค์เชิญชวนให้ผู้นำชุมชนสร้างกระแสการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่องในหลากหลายพื้นที่ เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน และสื่อสารสร้างการรับรู้การปลูกผักสวนครัวผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ 3. นักพัฒนา3ประสานกลไกการขับเคลื่อน สร้างทีมนักพัฒนา3ประสานในระดับตำบล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนากร นักพัฒนาภาคประชาชน เพื่อขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ปฏิบัติการ ปิดหมู่บ้าน 3 เดือนเราอยู่ได้ 4. ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน รณรงค์ให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัว รวมทั้งเลี้ยงสัตว์ ประมง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร รณรงค์คัดแยกขยะ ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร เพื่อปรับปรุงดินและเพิ่มผลผลิต รณรงค์ให้ทุกหมู่บ้านสร้างคลังอาหารชุมชน โดยใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ แลกเปลี่ยนผลผลิตและแบ่งปันให้ผู้ยากไร้ในชุมชน จัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า ส่งเสริมให้ครัวเรือนในชุมชนเรียนรู้จากพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต CLM และ HLM 5. ทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น ถ่ายทอดวิถีปฏิบัติสู่ลูกหลานในครัวเรือน ส่งเสริมให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานศึกษา ศาสนสถาน เป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกผักสวนครัว รวมทั้งเลี้ยงสัตว์ ประมง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร 6. ถอดรหัสการพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายการพัฒนาทุกภาคส่วน ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลง Change for Good ในชุมชน เกิดเป็นสังคมแห่งความมั่นคงทางอาหาร สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ และความเกื้อกูลของคนในชุมชน กล่าวคือ การสร้างความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ส่งผลให้เกิดการระเบิดจากข้างใน ก่อให้เกิดพลังในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ภายใต้ทุนชุมชน ศักยภาพของผู้นำ และบริบทของชุมชน สร้างผู้นำชุมชนให้มีโอกาสในการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม แสดงศักยภาพสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานได้อย่างเห็นผล อย่างเป็นรูปธรรม
ทางพัฒนาชุมชนจังหวัดนั้นก็ได้นำเมล็ดพันธุ์ต่างๆเอามาปลูกณที่แห่งนี้ และส่วนหนึ่งก็มีได้เมล็ดพันธุ์จาก บรรดาญาติโยมได้นำมา มอบถวาย กับทางวัดทางวัดก็เลยปลูกขึ้นก็เลยต่อยอดมาถึงปัจจุบันในส่วนตรงนี้เมื่อผักต่างๆเติบโตแล้วก็ได้นำไปแจกจ่ายให้กับญาติโยมประชาชนแล้วก็เมล็ดพันธุ์ส่วนต่างๆที่มีอยู่ทางวัดก็ได้เพาะขึ้น แล้วก็นำแจกให้กับประชาชน
การเรียนรู้ด้วยคนในชุมชนเอง ส่งผลให้เกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตรงกับความต้องการ และสามารถแก้ไขปัญหาของชุมชนเองได้โดยไม่ยึดติดตำรา การยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นการกระตุ้นพลังจากข้างในที่แสดงออกถึงการเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้
ในฐานะที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ และทีมงานอีก 15 คน เราได้เริ่มจากการที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกท่านมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อสร้างให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้น ผสานกับการสร้างนวัตกรรม จากการบริหารจัดการขยะ การมีถนนเสม็ดใต้ปันสุข และการร่วมกับทางผู้นำชุมชนหลาย ๆ คน การพัฒนาสร้างแหล่งเรียนรู้ให้เป็นที่รับรู้ของประชาชนทั่วไป และสุดท้ายจากโครงการนี้ทำให้เราได้เป็นสังคมเสม็ดใต้ที่มีความสุข แบ่งปันความสุข รวมไปถึงให้ประชาชนและพวกเราทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
ความสำเร็จบนพื้นฐานของความสมดุลพอดี และความพอประมาณอย่างมีเหตุผล ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลเป็นแบบอย่างสร้างพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด เป็นแหล่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และศูนย์แบ่งปันสร้างสรรค์นวัตกรรมชุมชน หนุนสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ที่สำคัญอย่างที่สุด คือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน